อัปเดต patch สกิลเฟรย่า buff สไป buff เอสจะเป็นยังไงนั้น รวบรวมมาให้ในคลิปนี้แล้วครับ ถ้าพร้อมแล้วฝากกดไลค์ กด Subscribe และเดี๋ยวเราไปดูกัน
อย่าปล่อยให้การผจญภัยของคุณเป็นเรื่องยาก เพียงเติมเงินกับ Pay to Win Top Up ผ่านระบบอัตโนมัติบนเว็บไซต์ ไม่ว่าจะเป็นการผจญภัยครั้งไหนก็ง่ายได้ สะดวกรวดเร็ว ปลอดภัย เกมเมอร์สายเปย์อย่างผมก็ต้องเลือก Pay to Win Top Up อยู่แล้ว ไปตามกันเลย อย่าลืมใส่โค้ด MOJI ด้วยนะ
โอเคครับ ในวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมเนี่ยก็จะมีการอัปเดตใหญ่อีกครั้งหนึ่งของ Seven Knights Rebirth นะครับ ซึ่งก็จะมีการปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์ตั้งแต่ตีห้าครึ่งไปจนถึง สิบ โมงนั่นเองฮะ และแน่นอนฮะ ตัวละครใหม่อย่างเฟรยาก็ได้มาแล้วพร้อมกับ detail skill เลยนะครับสำหรับเฟรยาเนี่ยก็เป็นตัวละครระดับทองบนนะครับ เป็นอยู่ในกลุ่มผู้พิทักษ์สวรรค์เหมือนกับทรูธนะฮะ และเป็นตัวละครสายเวทครับตีธรรมดานะครับ ตอนยังไม่อัพ skill ไม่มีอะไรครับ ตีปกติ แต่พออัพ skill ขึ้นมาปั๊บ มีเลือดไหลเพิ่มขึ้นมานะครับ ในอัตรา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สอง turn ครับ ซึ่งหลายๆคนอาจจะไม่คุ้นกับเลือดไหลนะครับ เลือดไหลเนี่ยคือมันจะทำ damage แบบทะลุทะลวงเลย ไม่สนเกราะ turn นะครับ แล้วก็ทำ damage หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีผู้ร่ายทุก turn นะครับ ก็อาจจะไม่ได้ดูแรงมากนะ แต่ว่ามันก็ ติดง่ายนะฮะ อ่า ต้องบอกว่ามันติดง่ายด้วยนะครับผม อ่ะต่อมาครับ skill ล่างนะครับ หรือ skill หนึ่งนะฮะ เป็น skill ห้าเป้าครับ และขจัด buff สองผลนะฮะ ก็คือลบ buff สองอย่างนะฮะ และยังลดพลังป้องกันเท่ากับจำนวน buff ที่ขจัดในอัตรา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งทับซ้อนได้หนึ่ง stack ทับซ้อนได้สูงสุด สี่ stack นะครับ อ่า แล้วก็สร้างความเสียหายเท่ากับ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีเวท สอง ครั้งนะฮะ ก็คือเป็น skill ห้าเป้าที่มี damage สอง hit นั่นเองนะ แล้วก็ไอ้ลดพลังป้องกันเนี่ย มันจะลด stack ละ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เวลาที่เรายิง skill นี้ออกไปนะครับ มันจะลบสอง buff ถูกไหม ถ้าลบติดสอง buff มันก็ลดป้องกัน ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ะ แต่ยังไม่จบครับ เขาบอกว่าพออัพ skill ขึ้นมานะฮะ damage จาก ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย จะกลายเป็น หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ก็แรงขึ้นนะครับ และยังเพิ่มผลของการเลือดไหลในอัตราที่สูงถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อีก สอง turn เป็นการแจกเลือดไหลแบบหมู่นะ อ่า นึกถึงอะไร ไอเลเลยนะครับ ไอเลด่าน สิบห้า เนี่ย อันนี้ก็คือแจกเลือดไหลหมู่นะครับ กินหิน skill อีกแล้ว สอง skill แล้วนะ อ่า แล้วยังไม่พอฮะ ถ้าเกิดทำ ซี หก นะฮะ skill นี้เนี่ย เมื่อ ฆ่าศัตรูได้นะฮะ ก็จะถูกบังคับทำงานต่อเนื่อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกับพวกเดลโลน ซิเวสตา คิริเอล อย่างนั้นเลยนะครับ นั่นหมายความว่ามันสามารถที่จะขจัด buff ได้ สอง รอบ สอง ชุด สี่ buff นั่นเองนะ พอขจัด buff ได้ สี่ buff เนี่ย แปลว่ามันก็จะลดเกราะได้ถึง สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ เท่ากับชานเซลเลอร์เลยนะครับ เรียกได้ว่าเป็น skill ที่อะไรวะเนี่ยโคตรโกงเลยนะครับ มีทั้งลบ buff มีทั้งเลือดไหลนะครับ แล้วต่อเนื่อง stack กันได้หลายอันอีก เพราะว่ามันฆ่าแล้วมันก็อาจจะไปแปะตัวอื่นได้ไง เพราะว่ามัน chain สองรอบนะครับอ่าแต่ ซี หก นะถึงจะได้ตัวของการ chain นะฮะ ยังไม่พอครับ skill ที่สองครับ ห้า เป้าอีกแล้วนะฮะเขาบอกว่าจะใช้ stack ที่เรียกว่าศักดิ์สิทธิ์นะครับ เดี๋ยวจะอธิบายต่อใน passive นะฮะสี่ stack แล้วเปลี่ยนเลือดของเป้าหมายเนี่ยเป็น ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ทันทีนะครับ เออ ห้า ตัวเลยทุกคน คืออยู่ดีๆก็คือตัดเลือดเหลือ ห้าสิบสอง เลย มันยิ่งกว่าเอมิเลียที่แบบว่าปาระเบิดแล้วแบบตัดเหลือ ห้าห้าสอง ตัวนะครับ อันนี้คือ ห้า ตัวอยู่ดีๆเลือดเหลือครึ่งหลอดนะฮะ และยังทำ damage แบบไม่สน defense เท่ากับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีเวทอีก สอง ครั้งนะครับ skill ทุก skill สองฮิตหมด ห้า เป้าหมดนะฮะ ถ้าอัพ skill นะครับ เปลี่ยนเลือดเป็น สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แล้วความเสียหายของ skill จาก เจ็ดสิบ เป็น แปดสิบ นะครับ นั่นหมายความว่า skill เนี้ยมันคล้ายๆกับ skill ซูมของเพลตันเนอะที่แบบว่าซูมปุ๊บเลือดจะเหลือเท่านี้เลย อัพ skill เนี่ย สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลย และถ้าเกิดว่าไอ้ damage ตรงเนี้ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย สองครั้งเนี่ย มันแรงพอที่จะ เก็บไอ้ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ได้ก็คือตายหมู่ไปเลยนะฮะอ่าแล้วก็ skill เนี้ยมันไม่สน defense ด้วยอ่าไม่สน defense สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ feel เหมือนกับพวกคาย ซี หก อะไรประมาณนั้น skill นี้เลยน่าจะค่อนข้างแรงพอสมควรนะครับอ่ะมาต่อที่ passive ครับว่าเฟรยาเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับหนึ่งคือมีพรครับพรก็คือเวลาโดน damage เนี่ยมันจะโดนไม่เกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเลือดนะครับอ่าแต่ถ้าเกิดว่าเราอัพ skill นี้พรจะโดนไม่เกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเลือดนะครับมันก็จะเท่ากับของเมลคีเลยนะฮะและยังไม่พอมี Void Shield ให้เริ่มต้นมา สาม ครั้งนะครับก็โดนทูทุบไปหนึ่งทีก็ยังไม่เป็นไรนะฮะและถ้าเกิดว่าเลือดของเฟรยาเนี่ยน้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะได้โล่ป้องกันก็คือหลอดขาวนะเด้งขึ้นมาเท่ากับ หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีเวท สาม turn ทำงาน หนึ่ง ครั้งต่อการต่อสู้นะครับและทุกครั้งที่ตัวเองเนี่ยโจมตีทำงานอะไรก็ได้นะจะเป็นแบบว่าตีธรรมดาหรือ skill ก็ได้นะฮะจะได้ stack ที่เรียกว่าศักดิ์สิทธิ์นั่นเองนะครับซึ่งมันสามารถทับซ้อนได้สูงสุด หก stack เลยทีเดียวนะครับอ่าและไอ้ stack ศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมันเพิ่มในส่วนของพลังโจมตีให้อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับหมายความว่าถ้าเก็บ stack จนครบเนี่ยตัวเฟรย่าเนี่ยก็จะมีพลังโจมตีเวทให้ตัวเองเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะและพันธมิตรทั้งหมดนะครับถ้าเกิดว่าเราเอาเฟรยาเนี่ยไปลงกับทีมเวทสามตัวนะครับจะเพิ่มผลเข้าเป้าให้ทั้งทีมเลย สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะอ่า อัพ skill ครับผลเข้าเป้าจาก สามสิบเอ็ด จะกลายเป็น สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับและถ้าเกิดทำ ซี สอง ได้นะครับเขาบอกว่าจะได้ stack ของศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมาเลย สี่ stack นั่นหมายความว่าอะไรครับ บังคับ ซี สอง เลยถ้าเกิดว่าคุณทำ ซี สอง ปุ๊บ การที่คุณใช้ skill บนเนี่ย skill เนี่ย อ่ามันสามารถที่จะตัดเลือดศัตรูทั้งทีมได้เลยเหลือ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ทุกคนเออเป็นตัวที่เวอร์มากครับถ้าเกิดคุณได้เปิดก่อนเนี่ยอยู่ดีๆคุณตัดปั้งเข้าไปเลือดเขาเหลือ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแต่ต้อง ซี สอง เป็นอย่างต่ำนะฮะแล้วก็ตัวละครตัวนี้ดูจากการอ่านแล้วเนี่ยคือมันค่อนข้างที่จะ ต้องการหิน skill มากๆนะครับอ่าตีธรรมดาก็มีเลือดไหลนะครับ skill หนึ่งก็มีเลือดไหลเพิ่มขึ้นมานะฮะตัวอ่า skill สองก็ตัดเลือดจาก เท่าไหร่นะห้าสิบสองเนี่ยกลายเป็นสามสิบเก้าคือมันตัดลงมาเยอะนะครับอ่าแล้วก็ตัว passive เนี่ยก็ทำให้ยืนได้นานเพราะว่าพรถ้าไม่อัพ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือโดนกัน สองสาม ฮิตแตกแต่ว่ามันก็มี Void Shield อะไรกันได้ก็ยังไงก็ต้องอัพทุก skill นะครับแล้วก็ขั้นต่ำที่ผมมองว่าเล่นได้น่าจะเป็น ซี สอง อืมแต่ถ้า ซี หก มันก็จะเวอร์ตรงที่มันมีการ chain ของ skill แรกเข้ามานั่นเองนะครับเดี๋ยวยังไงไว้ลองกันอีกทีตอนที่ตัวของเฟรยาเข้ามาละกันนะครับเรื่องต่อมาครับเป็นเรื่องของการปรับ balance สองตัวละครแก๊งน้ำอัดลมที่เราพูดคุยกันไว้นานแล้วนะครับก็คือสไปค์กับเอซนั่นเองนะครับโดยที่เราจะมาเริ่มที่ เอซ ก่อนนะครับสำหรับ เอซ นะครับจะมีเรื่องของการปรับ cooldown นะครับจาก หกสิบ วินาทีเนี่ยโดนเพิ่มเป็น เจ็ดสิบ วินาทีครับแต่สิ่งที่ได้มาก็คือจาก skill เดี่ยวที่เป็น skill สับลงมากลายเป็น skill สามเป้าแทนนะฮะแล้วก็เร่ง turn เนี่ยจะโดนลดจาก สาม turn เหลือ สอง turn ครับอ่าแล้วก็สร้างความเสียหายเนี่ยแบบไม่สนป้องกันนะครับเท่ากับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีกายภาพ สอง ครั้งนะครับซึ่งแน่นอนว่ามันจะแรงกว่าเดิมนะฮะของเดิมเนี่ยมันความเสียหาย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีกายภาพ สอง ครั้งแต่อันนี้คือมีไม่สนป้องกันด้วยนะครับ เอส ก็จะเป็นตัวที่ เร่ง turn แล้วก็ทำ damage ไปด้วยพร้อมๆกันได้เหมือนกันนะฮะอ่าแล้วก็ถ้าเราอัพ skill ขึ้นมานะครับอันนี้ก็จะกลายเป็น แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของโจมตีกายภาพ สอง ฮิตนั่นเองนะฮะอ่าแล้วก็ ซี สอง ครับจะมาเพิ่มใน skill นี้นะฮะเขาบอกว่า skill เพลงดาบผ่าจันทราเนี่ย ซี สอง นะครับจะเพิ่มในส่วนของการตัด heal เข้ามา ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ สาม turn ครับคือโดยปกติเนี่ย skill นี้จะมีแต่เร่ง turn แต่ว่าอยู่ดีๆก็เอาตัด heal เนี่ยเข้ามาให้ใน skill นี้เลยนะครับแล้วตัดแบบ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะต่อมา skill สองฮะอันนี้จะเป็น skill หมู่อยู่แล้วนะครับทำ damage หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่าเดิมนะฮะกายภาพเบาบาง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่าเดิมนะฮะแล้วก็จากเดิมที่มีลดปริมาณฟื้นฟูตรงเนี้ยนะครับเขาเอาออกไปเปลี่ยนเป็นลดอัตราบล็อกแทนนะครับซึ่งจะลดอัตราบล็อกถึง ยี่สิ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวครับอ่าทำให้หลายๆคนเนี่ยที่อยากจะเล่นทีมถึกหรือเล่นตัวที่ต้องทำบล็อกเนี่ยอาจจะต้องหยิบพวกลุกมาใช้หรือว่าอาจจะต้องใช้คารัมมาช่วยนั่นเองนะอ่าอันนี้ก็ลองหาไอเดียดูแล้วกันนะฮะแล้วก็ถ้าอัพ skill เข้าไปเนี่ยมันจะมีในส่วนของลดอัตราบล็อกเป็น สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าแต่ว่าตัวกายภาพเบาบางเนี่ย มันจะ drop ลงนะฮะเพราะว่าอัพ skill ไม่มีกายภาพเบาบางแล้วกายภาพเบาบางเนี่ยคือได้แค่สิบเจ็ดเมื่อก่อนมันจะได้ยี่สิบสองไงอืมนะฮะแล้วก็ขจัด debuff สองผลเนี่ยอันนี้ก็มีจากการอัพ skill เนาะเมื่อก่อนมันจะต้องทำ ซี สอง แต่อันนี้ก็คือมีให้เลยแค่อัพ skill นะครับอ่ะประมาณนี้แล้วก็ passive ของ S นะครับมีอะไรบ้างนะฮะ มีลดพลังป้องกันตลอดเวลาเหมือนเดิมครับ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับลดปริมาณฟื้นฟูแบบตลอดเวลาครับทุกคนอ่าอันนี้คือเพิ่มมาให้ใน passive นะครับก็ตัวลดปริมาณฟื้นฟูที่ได้รับเนี่ยครับมันจะลดอยู่ที่ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับนั่นหมายความว่าอะไรครับแค่ S ยืนเฉยๆตัดฮิวไปแล้ว สี่สิบสี่ แล้วถ้าเกิดว่าคุณโดนตัวเพลงดาบผ่าจันทรา คุณจะโดนลดอีก ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ บวกกันบวกเลขกัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ S สามารถตัดฮิว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับแต่อาจจะไม่โดนตัดทุกตัวเพราะ skill นั้นมันสามเป้านะครับแล้วก็อำนาจมีอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับไม่มีอะไรมากนะอำนงอำนาจนะแล้วก็ตัวอัปเกรด skill นะครับก็ลดป้องกัน ยี่สิบสี่ นะครับแล้วก็โล่อะไรอย่างเงี้ยเท่าเดิมนะครับแต่ว่า ซี หก เนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงครับเมื่อก่อนเนี่ยก็คือเวลา S ออกไปตีธรรมดาหนึ่งครั้งก็จะได้โจมตีกายภาพ สิบสามเปอร์เซ็นต์ กว่าจะ stack เต็มก็คือตายไปก่อนแล้วอันนี้ ซี หก เปลี่ยนเป็นเพิ่มผลเข้าเป้าให้ตัวเอง หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับเยอะมากๆนะครับเพิ่มผลเข้าเป้าให้ S ช่วยอะไรก็ช่วยให้การตัด heal ติดได้ชัวร์ขึ้นการเร่ง turn เร่งได้ชัวร์ขึ้นนะครับเพราะว่ามันจะไปหักค่าต้านเขาแล้วพวกคนที่ทำต้านก็จะเหนื่อยหน่อยเพราะว่า S มันมีโอกาสสูงนะครับที่จะเร่ง turn หรือแปะกายภาพเบาบางแล้วก็ตัวของตัด heal ได้นั่นเองนะครับอันนี้ก็คือ S ที่ปรับมาใหม่ส่วนตัวผมมองว่าก็ดูดีนะครับแล้วน่าสนใจพอสมควรเหมือนกันนะครับแต่เรื่องของการยืนก็เดี๋ยวต้องลองดูกันก่อนว่ามันจะยืนไหวหรือเปล่าแล้วก็ ถ้าเทียบกับเอลิเซียในทีมกายภาพเนี่ย ก็อาจจะยังแหม่งแม่งอยู่อาจจะต่อกรเน้นกับสู้กับทีมถึก ได้ดีขึ้นแต่ว่าถ้าเกิดกับทีมกายภาพหรือทีมเวทเนี่ย ยังแอบคิดว่าตัวของเอลิเซียยังแอบดีกว่านะครับผมอ่ะต่อมานะฮะจะเป็นสปีเก้โดด สิบหก สิบแปด เมตรอะไรของพวกคุณเนี่ยก็ได้รับการปรับมาแล้วนะครับมาดูว่าหุ้นขึ้นหรือเปล่าสำหรับสปีเก้นะครับสปีเก้นะครับเริ่มมานะฮะไม่ใช่สปีเก้สไปค์นะฮะเริ่มมานะครับตีธรรมดานะครับจากปกติล้างแค่คนเดียวนะครับกลายเป็นล้างสามคนนะครับตีไปแล้วก็ขจัด debuff ให้เพื่อนพร้อมกันสามคนเลยนะครับอันนี้ดีมากๆนะครับยิ่ง guild war นี่ก็คือแบบว่าเฮ้ยน่าสนใจเลยนะครับเพราะว่าแบบเอาไปเล่นกับตัวที่แพ้สถานะก็ล้างล้างล้างได้เรื่อยๆนะครับอ่าส่วนที่เหลือเรื่องของ damage จากการตีธรรมดาเหมือนเดิมเป๊ะนะครับ ต่อมาครับ ปิดชีพเยือกเย็นนะครับ อันนี้เนี่ยความแรงอะไรต่างๆ การแช่แข็งอะไรเหมือนเดิมเลยนะครับนะโดนแบบอัตราแช่แข็งอะไรเท่าเดิมเป๊ะ ตรงนี้คือแบบ copy paste มาเลยนะครับผม แต่ว่าสิ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงไปคืออะไรรู้ไหมฮะ ก็คือฮิลแรงขึ้นเมื่อ ซี หก อืม จากเดิมเนี่ยก็คือฟื้นฟู เอช พี เท่ากับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี กลายเป็นฟื้นฟู เอช พี เท่ากับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี ครับ อันนี้คือความสามารถของ ซี หก คือความสามารถยังเหมือนเดิมครับ อ่า แต่แค่มันฮิลแรงขึ้น พอฮิลแรงขึ้นก็อาจจะทำให้ตัวของสไปค์เนี่ยยืนได้นานขึ้น แล้วก็แจกล้างสถานะให้เพื่อน สาม คนได้ต่อนะครับ ต่อมาสกิลสองนะฮะ หรือว่าสกิลอ่าพื้นถล่มน้ำแข็งสะเทือนนะฮะ สกิลนี้ก็ ห้า เป้าเหมือนเดิมนะครับ ทำ damage สามสอง ของโจมตีและ แปดเปอร์เซ็นต์ ของเลือดเท่าเดิมนะฮะ แล้วก็แช่แข็งโอกาสเท่าเดิมเป๊ะนะครับ อัปเกรดสกิลเหมือนกันเป๊ะนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เก้าเปอร์เซ็นต์ อัตราแช่แข็ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีผลแค่ ซี หก ครับ ก็คือฮิลแรงขึ้น นะฮะ อ่า และ Passive Skill นะครับ หัวใจที่ด้านชานะครับ มีผลให้ตัวเองนะครับ เพิ่มพลังโจมตีตามสัดส่วน เอช พี สูงสุด เหมือนเดิมเป๊ะนะครับ อ่า ตรงนี้นะฮะ แต่ว่าตรงนี้นะครับ กรณีที่เป้าหมายอยู่ในสถานะแช่แข็งเนี่ย จะสร้างความเสียหายเพิ่มเติมเท่ากับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุดผู้ร่ายนะครับ อ่า อันนี้ก็คือ อ่า โดน damage แรงขึ้นนะครับ อ่า คนที่ติดแช่แข็งก็จะโดน damage แรงขึ้น อาจจะมาช่วยให้ทีมถึกเล่นได้ดีขึ้นอีกนิดนึงหรือเปล่านะครับ อ่า อาจจะปิดพวกตัวฝั่งกายภาพหรือเวทได้ดีขึ้นไหมนะครับ ก็ต้องมารอดูกันนะฮะ แล้วก็ในส่วนของไอสัดส่วนตรงนี้มันก็เหมือนเดิมนะครับ หนึ่งพันแปดสิบ เท่าเดิมนะฮะ แล้วก็ไอตัวเพิ่มผลเข้าเป้าให้ตัวเองเนี่ยไม่มีแล้วนะครับ แต่ไปเพิ่มผลเข้าเป้าให้ทั้งทีมแทนนะครับ แต่ว่ามันก็ลดลงนะครับจาก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ให้แค่ตัวเอง ตอนนี้ให้ทั้งทีม ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มต้านด้วยนะครับ เพิ่มต้านก็เท่าเดิม ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ กลายเป็นว่า buff ให้เพื่อนแบบ สอง อันพร้อมกันเลยนะครับ อ่า แล้วก็ในส่วนของการอัปเกรดสกิลนะครับ ก็อ่าเหมือนเดิมนะครับ ในส่วนของการเปลี่ยน เอช พี เป็นพลังโจมตีอันนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าผลเข้าเป้าเนาะ ก็เมื่อก่อนมันให้ตัวเอง สี่สิบเก้า อันนี้ก็จะเป็นให้ทั้งทีม สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ซี สอง นะครับ ก็ยังคงมีอำนาจหนึ่งครั้งเหมือนเดิม แต่ว่าการเด้งเลือดนะครับ จะเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุดเมื่ออำนาจทำงาน ซึ่งก็เพิ่มการเอาตัวรอดมาได้นะครับ ตรงนี้เพิ่มมาแบบ สอง เท่าเลยนะครับ ก็สไปค์เนี่ยอาจจะมีที่ยืนมากขึ้นในทีมถึกนะ แล้วก็อาจจะแทนรีน่าได้เลยนะครับ เพราะว่ามันล้าง buff ไปพร้อมๆกับ ยืนได้นานแล้วก็มี damage พอสมควร การจ่าย skill ของสไปค์ก็อาจจะดีขึ้นนะครับ แต่ถามว่า หุ้นขึ้นขนาดนั้นไหม ส่วนตัวก็ยังมองว่ายังทรงๆดีขึ้น Guild War อาจจะดีมากๆ เพราะว่ามันตีแล้วล้างคือ สาม คนเนี่ยคือมัน confirm อยู่แล้วว่ามันล้างตัวเองแล้วล้างเพื่อน สอง คนอะไรอย่างเงี้ยได้นะครับ ก็อาจจะทำให้การเล่น Guild War เนี่ยดีขึ้นนะครับในส่วนของสไปค์นั่นเองนะครับอ่ะโอเคครับ ต่อมาก็จะมีเรื่องของเนื้อเรื่องใหม่นะครับ เนื้อเรื่องใหม่อันนี้เดี๋ยวเราก็ต้องไปรอดูกันในเกมนะครับว่าเขาจะมีการแจกของอะไรให้เราบ้างหลักๆก็คงเหมือนเดิมเป็นพวกตั๋วกาชาอะไรพวกนี้ตัวทองอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วก็เพิ่มเฟย่าลงมาในสมุดผจญภัยต่างๆนะครับ มีการเพิ่มทรูธแล้วก็ไรอันลงในเรียกอัศวินทั่วไปและ list ปรารถนาครับอ่าคือไรอันเนี่ยตอนนี้สามารถเปิดจากตู้ถาวรได้ด้วยนะฮะเพิ่มเฟย่าลงในสมุดโปรฟงโปรไฟล์นะครับ เพิ่มอัศวินทรูธไรอันเอริเซียคิริเอลคายอากิระคังุระเอมิเรียลงในโหมดรวมนั่นเองนะ ใครที่แบบเอออยากเอาสามแลกหนึ่งก็สามารถมาแลกได้นะครับ แล้วก็เพิ่มเฟย่าลงในใบเลือกใบเรียกต่างๆ นั่นเองนะฮะ แล้วก็เพิ่มเฟย่าลงในห้องทดลองเมลคีครับ ขยายเลเวลนักผจญภัยนะครับถึงเลเวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบครับ ซึ่งก็จะมีรางวัลเพิ่มเติมให้ทุกๆห้าเลเวลเลยนะครับ ทุกๆเลข ทุกๆเลเวลที่ลงท้ายด้วยเลขห้านะครับ จะได้ตั๋วเรียกสัตว์เลี้ยงปรารถนาทุกครั้งเลยนะครับ ไปจนถึงเลเวลหนึ่งร้อยหกสิบห้านะครับ แต่ว่าเลเวลหนึ่งร้อยสามสิบจะได้น้ำยาลืมเลือน ยี่สิบ เลเวลหนึ่งร้อยสี่สิบจะได้กล่องเครื่องประดับทอง หก ดาว หนึ่ง วงนะครับ เลเวลหนึ่งร้อยห้าสิบได้ใบเรียก โอ เจ็ด เค หนึ่ง ใบ เลเวลหนึ่งร้อยหกสิบได้เป็นกล่องเลือกประดับทองเลย หก ดาวนะฮะ และเลเวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบก็ได้เป็นใบเลือก โอ เจ็ด เค เลย หนึ่ง ใบนะครับ ต่อมาก็จะมีการเพิ่ม costume ใหม่นะครับ ซึ่ง costume ใหม่ตรงนี้นะฮะ หก ชุดนี้นะฮะ จะเป็น costume ที่สามารถไปซื้อได้ในงาน Seven Knights Festival สองพันยี่สิบห้า ที่จะจัดขึ้นที่เกาหลีนั่นเองนะ แล้วก็จะมีโค้ดคูปองที่สามารถรับ costume ได้ ก็คือเหมือนอารมณ์เหมือนซื้อ standee แล้วก็ได้โค้ดแถมมานะครับ แล้วก็จะมีรูปโปรไฟล์เฟรมใหม่ หก รูปแบบ เออ นะฮะ และอันนี้เขาใช้คำว่าเป็นระดับหายากด้วยนะฮะ โอเค ก็ระดับหายากรู้สึกว่าจะเป็นพื้นหลังม่วงเนาะ ตัวรูปโปรไฟล์นะครับ ต้อนรับครึ่งปีตรงนี้ก็ได้จากการที่เราไปซื้อสินค้าเหมือนกันนะครับ อ่า แล้วก็มีโค้ดคูปองสามารถรูปรับโปรไฟล์ เอส ดี ต้อนรับครึ่งปีได้นะครับ แล้วก็ไอเทมดังกล่าวเนี่ยอาจจะมีการเปิดจำหน่ายอีกครั้งภายหลังนั่นเองนะครับ แล้วก็มีเพิ่มเฟรมด้วยนะครับ มีทั้งกรอบ มีทั้งรูป โอ้โห คือแบบ หก ชุดที่มีเฟรมให้ มีรูปให้นะ มาแบบ จัดเต็มนะฮะ แล้วก็เพิ่ม costume ใหม่ของพี่คริสนะครับ เป็น costume guild นั่นเองนะครับ ก็สามารถซื้อได้ด้วยแต้ม Guild War นะครับ สองพัน แต้มนะ เพิ่มเพลงใหม่นะครับ บี จี เอ็ม สี่ เพลงนะ มีเพลงของ Truth มีเพลง Radiant Revolutionary นะครับ มี Adventure March แล้วก็ Skyren Valkyrie นะครับ ก็ใครที่ชอบฟัง บี จี เอ็ม ของ เจ็ด เค ก็จะมีเพลงใหม่มาให้ฟังกันนะฮะ แล้วก็ปรับปรุงคอนเทนต์ต่างๆ มีอะไรบ้างนะครับ ในส่วนนี้นะครับ ก็จะมีซาร่ากับน็อกเนี่ยสามารถไปวางไว้ที่ฐานล็อบบี้ของเราได้แล้วนะฮะ แล้วก็ปรับปรุงนะฮะ ให้อัศวินที่ทำ ซี สอง เนี่ยสามารถที่จะย้อนกลับไปใส่ชุดตอน สี่ ดาว ห้า ดาวได้นะครับ อ่า แล้วก็ปรับปรุงการแสดงค่าความเร็วของทีมป้องกันสมาชิกกิลด์เมื่อฝึกต่อสู้สงครามกิลด์ในโหมดฝึกเราก็จะสามารถรู้ได้ว่าเพื่อนเราตั้ง speed อะไรไว้เท่าไหร่นะฮะ แล้วก็ปรับเปลี่ยน monster ของด่าน ยี่สิบเอ็ดขีดหนึ่ง ฝันร้ายนะฮะ จากชูมอนที่มีอัมพาตกลายเป็นยูริครับ ทำให้คนเนี่ยไปฟาร์มด่าน ยี่สิบเอ็ด กันอย่างง่ายดายโดยไม่ลื่นนะครับ แล้วก็ปรับปรุง arena ระดับสูงนะครับ ก็จะมีการแบ่งแยก ranking ของรางวัลที่ดีขึ้นนะครับ อันนี้ก็พูดไปไว้ละในสารจากผู้พัฒนารอบที่แล้วนะครับ เพื่อนๆก็สามารถดูได้ แล้วก็เดี๋ยวจะตรวจสอบในเกมได้ด้วยนะครับ แล้วก็ปรับปรุงในส่วนของอันดับของอ่าสงครามเบ็ดเสร็จด้วยนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ใครที่อยู่ช่วงแบบอันดับประมาณร้อยต้นๆอะไรเงี้ย ก็ดูแบบได้ของเยอะขึ้นมากๆเลยนะครับ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ แล้วก็น่าจะมีการแข่งขันกันหนักขึ้นด้วยในสองโหมดนี้นะ arena ระดับสูงแล้วก็สงครามเบ็ดเสร็จนะฮะ แล้วก็ในส่วนของผู้เล่นใหม่นะครับ ก็จะมี เปลี่ยนตู้นะครับ จากตู้แทโอเนี่ยเป็นตู้คายนั่นเองนะครับ ในวันที่ สิบเอ็ด ธันวาเป็นต้นไป ก็สำหรับใครที่มาเล่นใหม่เนี่ยก็แนะนำว่าเฮ้ยมาเปิดคายเนี่ยชีวิตคุณก็จะค่อนข้างสบายนั่นเองนะฮะ แล้วก็จะมีการปรับปรุงไอเทมสินค้า Prism ในร้านค้าเว็บครับ ในวันที่ สิบเอ็ด เนี่ยจะมีการจำแนกไอเทมสินค้า Prism ที่สามารถซื้อได้ในร้านค้าเว็บ ออกเป็น Prism ซื้อแล้วก็ Prism ฟรีนะครับ อ่ะ อันนี้ผมก็ยังไม่แน่ใจนะครับว่ามันคืออะไรกันแน่ เดี๋ยวรอดูหลังวันที่ สิบเอ็ด ละกันนะครับ แล้วก็เปลี่ยนแปลงนะครับ อันนี้ต้องบอกว่าเป็นจุดจบของเทพสงครามเลยนะครับ ก็เวลาเรากดซื้อตรา arena หรือว่าดาบ arena แบบ maximum เนี่ยปกติมันจะ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า แต่เนี้ยมันจะ เก้าสิบเก้า ก่อนนะ เพราะนั้นถ้าลั่นไป เก้าสิบเก้า มันยังแป๊บเดียวจบไง แต่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ในบางคนนี่โอ้โหฟาร์ม สอง วัน arena ทั้ง สอง วันเต็มๆอะไรอย่างนี้นะฮะ อ่า แล้วก็จะมีการปรับปรุง mechanic ของเกมนิดหนึ่งนะครับ ก็คือเรื่องของพวก passive ของตัวละครในตารางตรงนี้นะครับ ที่เวลาแบบเลือดน้อยกว่า ห้าสิบ จะมีโล่เด้ง เลือดน้อยกว่า ห้าสิบ จะมีเลือดเด้ง มีอมตะ มีอะไรให้เนี่ย ก็คือจะเกิดก่อนผลของ passive ผู้โจมตี ว่าง่ายๆคืออย่างเช่นคายเนี่ยออกมาตีเรา แล้วมันเป็นครั้งที่สองของคาย แล้วโซ่มันจะต้องเด้งลงมาเนี่ย ไอโซ่ที่จะเด้งเนี่ยปกติมันจะทำงานก่อน แต่ว่าพอปรับมาแบบนี้เนี่ย ไอพวก passive ของตัวละครเหล่านี้มันจะเด้งก่อน และโซ่ค่อยเด้งตามนะครับ ทำให้การเอาตัวรอดของตัวเหล่านี้เนี่ยก็จะรอดจากพวก skill ของคายอะไรอย่างเงี้ยได้ดีขึ้นนั่นเองนะฮะ ต่อมาครับมีอะไรให้เราเสียตังค์บ้างนะครับ ก็จะมีแพ็กเกจวันหยุดฤดูหนาว หนึ่ง สอง นั่นเองนะครับ อันนี้ก็น่ากลัวนะครับว่ามันคืออะไรนะครับ มีอะไรมาให้เราซื้อแบบคุ้มๆอีกแล้วนะฮะ แล้วก็เซนาพาสกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับผม แล้วก็เพิ่มสินค้าเหมือนเดิมนะครับ พวก pick up รีรงรีเลย์ต่างๆนะฮะ แล้วก็จะมีแพ็กเกจ ซี ห้า พัฒนาเฟรยาเร่งด่วนเข้ามาด้วยนั่นเองนะ รอบนี้ก็จริงๆแพ็คมันก็จะคล้ายๆเดิมนะครับ มีแค่ไอ้แพ็กเกจวันหยุดเนี่ยที่มีการแบบเฮ้ยอะไรวะเข้ามานะครับ ส่วนที่เหลือก็จะเป็นเรื่องของการแก้บั๊กทั้งหมดเลย เพื่อนๆก็มาลองอ่านดูได้เลยนะครับผม และนี่ก็คือ patch note ทั้งหมดของรอบนี้นั่นเองนะ อาจจะดูไม่ได้เป็น patch ใหญ่มาก แต่ก็มีตัวละครที่ peak ๆอย่างเฟรย่าเข้ามานะครับ ซึ่งดูแล้วนะฮะอาจจะเป็น meta speed กลับมาอีกครั้งหรือเปล่านะครับ เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยโอ้โห พี่ๆที่เขามีพาย ซี หก เนี่ยอาจจะเล่น combo กับเฟรย่าก็ได้นะครับ เพราะว่ามันสามารถที่จะซูมปั๊บเลือดเหลือ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แล้วทำ damage ตรงนี้ปุ๊บ ถ้าเลือดมันต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเอาพายออกไปแทงพาย ซี หก อ่ะ ตายทั้งแถว สามารถทำแบบนั้นได้เลยนะฮะ เออ ไม่รู้ว่าจะมีการเล่น combo แบบนั้นหรือเปล่า ก็แอบน่ากลัวตรงนี้นะครับ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงกันบ้างนะครับ กับ patch วันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมนะครับ ลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยว่าถูกใจกันหรือเปล่า เปิดหรือเปล่า ชอบ เอส ชอบสไปค์ที่ปรับมาหรือเปล่านะครับ ถ้าชื่นชอบคลิปแบบนี้กัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Junqko ด้วยนะครับ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วยังไงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ